บัดนี้บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานเป็นกรรมฐานแล้วต่อไปเขาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามรวบรวมกำลังใจของท่านให้เป็นสมาธิสำหรับอิติยาบทให้เป็นไปตามอัตยาัย จงพยายามอย่าเคร่งเครียดนาิยาบทอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะถ้านั่งท่านี้ไม่ดีก,ก็อย่าไปท่านโนนั่งเก้าอี้นั่งห้อยขานั่งเหยียดเท้าก็ได้หรือถ้านั่งไม่สมบายจะนอนก็ได้นอนไม่สมบายจะยืนก็ได้ยืนไม่สมบายจะเดินก็ได้ให้ร่างกายมันเป็นสุข เพราะตอนนี้ถ้าหากว่าเราไปฝืนทางร่างกายกําลังใจจะไปยุ่งอยู่กับไอ้ทุกขเวทนาจุดนั้นอย่าลืมว่าผลแห่งการปฏิบัตินี่เราปฏิบัติกันที่ใจยังไงยังไงก็พยายามเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรปบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ก่อน ในเมื่อองสมเด็จพระจินาวรทรงตรัสไว้อย่างนี้ก็ปฏิบัติอย่างนั้นในเวลาที่ปฏิบัติอย่าทรมานตนอย่างหนึ่งและกาลังที่จะปฏิบัติอย่าคิดว่าอยากจ,จ,จะได้จุดนั้นอยากจะได้จุดนี้ทำจิตสงบของเราให้เป็นไปตามคันลองที่กําลังปฏิบัติ นักปฏิบัติทั้งหมดที่มีความจําเป็นอย่างยิ่งก็คือการกำหนดรูกำหนดรูลมให้ใจเข้าออก <c oughs> เพื่อจิตทรงสมาธิหรือว่าถ้ากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไม่สบายจะใช้คำภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามที่ชอบตามแบบที่ศึกษามาแล้ว ต่กว่าท่านทัน้งหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัทีบแก้วย่าใช้เป็นยาคร่โครียในห้าที่เรียกกันว่าร่างกายว่านี่ร่างกายเราเต็มไปด้วยความสกปรกร่างกายเราเป็นของไม่เที่ยงถ้าเรายึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่จิตเราก็เป็นทุกข์ เราจะปล่อยมันไปเสียเพราะว่าสภาวะของมันเป็นอนัตตาในที่สุดมันก็พังร่างกายคนอื่นนั้นว่าทรัพย์สินทั้งหลายทั้งอื่นในโลกก็เช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเราสักตว,ว่าเห็นเราสักตว,ว่ารู้เราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราถ้าทําจิตอย่างนี้ได้จนเป็นเอกะกะตารมมีปัญญาเห็นชัดสามารถตัด ขั้นห้าคือไม่เกี่ยวข้องกับขั้นห้าดนใจจะเป็นสุขถ้าพิจารณาได้อย่างนี้เสมอไม่ต้องภาวนาไม่ต้องกําหนดรูลมให้ใจเขาออกก็ได้ถ้าการพิจารณาปรงใจได้อย่างนี้เป็นที่ชอบใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนี้เพราะอะไรถ้าพิจารณาอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อารมณ์จิตของท่านอย่างเลวท่านก็เป็นปะโสดาบันดีขึ้นไปนิดหนึ่งท่านก็เป็นพระสกิทาคามีดีขึ้นไปหน่อยหนึ่งท่านก็เป็นพระอนาคามีแต่จิตทรงอย่างนี้ได้จริงๆเป็นปกตินั่นท่านเป็นพระอระหันต์พระอระหันต์ก็เป็นกระตรงนี้เท่านั้นเป็นไม่ยาก <c oughs> แต่เรื่องพระราณาธิบายมาแล้ววันนี้ก็จะขอนำเอาปฏิปทาของท่านผู้เฒ่ามาเล่าสู่กันฟังจะได้จำไม่ว่าพระในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าถอยหลังจากนี้ไปประมาณสามสิบปีเศษซจ่งเป็นระยะที่ไม่นาน ที่พยายามปฏิบัติเชื่อคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพิชิตมานและปฏิบัติตามก็เป็นพระอรหันต์ได้เวลาไม่ไกลยิามานั่งนึกว่าเวลานี้ไม่มีพระอรหันต์รรลานี้ไม่มีพระอริยเจา้าเวลานี้ไม่มีพระโู้ทรงฌ์ชานพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกไว้บอกไว้แต่เพียงว่าศาสนาของเราพันปีที่หนึ่ง จะมีพระอรหันต์มากไปด้วยปฏิสมิทายานพันปีที่สองจะมีพระอรหันต์มากไปด้วยอภิญญาหกพันปีที่สามจะมีพระอรหันต์มากไปด้วยวิชาสามพันปีที่สี่จะมีพระอรหันต์มากไปด้วยสุขาวิปัสสโกพันปีที่ห้าจะมีพระอริยเจ้ามากไปด้วยพระอนาคามี ํำว่ามากหมายความพวกนี้มากแต่พวกอื่นก็ยังมีแต่น้อยไปหน่อยนี่ท่านบอกว่าอย่างนี้แล้วมีคนบางคนมาเขียนบอกว่าเวลานี้พระอรเียเจ้าไม่มีแล้วก็คนผู้เขียนเขาไม่ได้เป็นพระอรเดียเจ้าจเจ้าคนตาบอดไปคำช้างมันจะรู้จักรูปร่างหน้าตาของช้างเป็นยังไงถ้าไปคำขาช้างก็จะคิดว่าช้างนี่เหมือนเสา ถ้าไปคำคำงวงช้างก็จะคิดว่าช้างเหมือนกับปล่งไปคำหางช้างก็คิดจะคิดว่าช้างนี่เหมือนกับไม้กวาดเว้นนั้นว่าคนตาบอดไม่มีโอกาสที่จะมีการรู้จักสภาพของช้างเป็นยังไงข้อนี้ฉันใดแม้คนที่เขียนหนังสือไว้แบบนั้นก็เช่นเดียวกันเขาเป็นคนที่ยังมเมามันไปด้วยบบน่าของกิเลส แต่กลับมาพยากรณ์ศาสนาขององค์สมเด็จพระบรม,มโลกะเชศว่าเวลานี้พระผู้ทรงชานไม่มีแล้วพระอริยเจ้าไม่มีแล้วก็ถอยหลังจากนี้ไปประมาณสามสิปีเรายังมีพระระหันต์ตามที่เล่าให้สู่ท่านกันฟังที่บอกว่าเป็นพระระหันต์ก็เพราะว่าบันทึกของท่าน ขียนไม่ว่าท่านมีจิตจุดเข้าถึงมนิคผานท่านจะได้ฟังต่อไปในวันหน้าท่านยืนยันของท่านอย่างนั้นถ้าเราท่านไม่ได้เขียนหนังสือปฏิปทาของท่านเป็นผู้ข,า,ขายขอาสตังเวลานี้ตัวท่านไปไหนแล้วก็ไม่รู้บังเอิญลุงตาเท่าคนนี้ไปคนไปคว้าไปหามาบาังเอิญไปพบ ไปพบตำหับตำราหรือว่าวิชาที่บันังสือที่ท่านบันทึกไว้ยิ่งได้มีความเข้าใจว่าโอ,โโอ๋หนอนี่เราอาจจะเดินชนพระรหันต์ตายไปกี่องค์แลก,ก็ไม่ทราบทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนตาบอดเราเป็นคนหูหนวกเราไม่มีความดีสม่ำเสมอกับท่านจึงไม่รู้ว่าท่านทรงคุณธรรมอะไร เวลาที่พบกันท่านก็มีสภาวะเหมือนคนธรรมดาไม่เคยถือตัวถือตนชอบอย่างเดียวคือการคุยกันด้านกุศลท่านชอบถ้าคุยเรื่องอกุศลท่านเงียบแสดงว่าท่านไม่ชอบแต่ว่าท่านก็ไม่ป,ปฏิเสธเราพูดไปท่านก็ยิ้มเรื่อยแสดงว่าท่านไม่เห็นด้วย เอามาคุยกันถึงปฏิปทาของท่านฟังกันมาตั้งแต่ต้นจำอะไรได้บ้างยึดถืออะไรของท่านไว้ได้บ้างเมื่อคืนที่แล้วว่ากันมาท่านตีโป่งไปถึงเม่อส,สมาบัติแปดก็นั่งเล่นสมาบัติแปดเล่นเป็นเพลินเข้าชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสามสองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองห้าเจ็อะไรก็ว่าเลยสลับกันไปสลับกันมาถ้าบอกมันพลินดีนือเกินจิตมีความสุขมีอารมณ์ชื่นบานท่านบอกว่าดีกว่าคุยกับชาวบ้านดีกว่าดูกับมันดีกว่าดูมรรสศพแต่อย่าลืมว่าจิตที่เข้าถึงสมาบัตแปดนั้นยังไม่ได้ทิพยคุยานแล้วก็ยังไม่ได้พิญญาหก ถ้าบังเอิญจะใช้สมาบัตแปดเป็นพื้นฐานแห่งการเจริญวิปัสนาญาณเวลาการที่เข้าถึงถึงความเป็นพระอรหันต์ไม่ยากอย่างช้าเจ็ดวันอขอโทษอย่างเร็วเจ็ดวันอย่างช้าเจ็ดเดือนแต่ไม่ถึงเจ็ดปีแน่เป็นนวัทันที่สมาทานเจริญพระกรรมฐานทรงสมาบัตแปดได้ แล้วเอาสมา,สมาบัตแปดเป็นพื้นฐานแห่การเจริญมิปัสนายานพระอาจารย์รุ่นเก่าท่านบอกว่าเพียงแค่เคี้ยวมหมากแหลกเดียวก็สมเออุาตผลแต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าคนที่เคี้ยวหมากนะหมากแข็งแล้หมากอ่อนก็ไม่ทราบถ้าบังเอิญเป็นหมากแข็งคนที่เคี้ยวไม่มีฟันก็น่าคิด แต่ได้ว,ว่าพระสาวกรงคุองสมเด็จพระธรรมสามิคงไม่คิดอย่างนั้นท่านถือว,ว่าผู้ดีสมสมัรมาสมาบัติแปดสามารถจะทรงความเปรียไดนโดยฉับลันแล้วถ้าหาปฏิบัติตนเข้าถึงพระอนาคามีก็จะทรงปฏิสัมมิทายานมีวิชาสามลาภิญญาหกคลุมไว้ทั้งหมดได้ทุกอย่าง แล้วได้พิ่งเป็นคนนั้นขึ้น,นได้ปฏิสัมภิทาญานมีความมีการทรงพระไตรปิดกสามารถจะรู้ภาษาคนภาษาสัตว์ได้ทุกอย่างอันนี้เป็นอำนาจของปฏิสัมภิทาญานในเมื่อท่านเล่นสมาบัติแปตั้งแต่สมาบัต 1, ิหนึ่งถึงสมาบัติแปดแปดจะมีความชำนาญ เข้าเมื่อไรออกเมื่อไรก็ได้ชานไหนก็ได้ตามอธิยาสัยท่านบอกว่าเพลินเลื่อยไปประมาณหนึ่งเดือนพอครบหนึ่งเดือนก็มานั่งคิดในใจว่าเอ๊ะนี่เราจะมานั่งเล่นสมาบัตรแปดแบบคนหัวตาบอดคลำช้างอยู่เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าจะหันไปเล่นวิชาสามกำลังจิตใจของเราก็สูงเกินไปกว่านั้นก็จะมาลองเล่นอภิญญาหกดูบ้างจะเป็นไรเห็นเพื่อนเพื่อนเขาอยู่ไกลเขามีอภิญญาหกทรงอิทธิฤทธิอภิญญาหกตีมาเยอะมีอำนาจมากอิทธิฤทธิสแสดงฤทธิได้ทุกอย่าง เดนินนิรมิตอะไรก็ได้หเหาะเอินเดินในกายก็ได้ดำดินดำน้ำหูอะไรก็ได้ทั้งนั้นตามใจนึกทิปโสติญาณมีประสาทหูเป็นทิย์ถ้าต้องการอยากจะฟังเสียงไกลเสียงไกลมเมลยจิตจับชานมับเดียวได้ยินเสียงหมดแล้วก็อะไรล่ะทิปะจะิุญาณ มีอารมณ์ใจเป็นทิพย์จุตูปปาติยานรู้ว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดนี่มาจากไหนคนและสัตว์ที่ตายไปแล้วไปไหนเจโตวิริยายานรู้อารมณ์จิตของคนคนนี่คน,คนละสัตว์นึกว่ายังไงนี่รู้หมดอุเพนิวาสานสุสติยานระลึกชาติได้ไม่จำกัดชาติ อาตีต่างสยานรู้เรื่องราวในอดีตของคนและสัตว์ละสถานที่ทั้งหมดอาน,นายคตต่างสยานรู้เรื่องราวในสถานที่หรือบุคคลและสัตว์ในอนาคตว่าเขาจะเป็นยังไงรู้ได้หมดและก็ปัจจุบันนังสยานเวลานี้ในเวลาปัจจุบัน ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนมีความสุขมีความทุกข์เป็นรายการใดรู้หมดยาถากรรมุตายานคสนสัตว์ทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ในปัจจุบันว่าใช้กรรมอะไรเป็นปัจจัยรู้หมดเป็นอันว่าพิญญาหกมันดีอย่างนี้ท่านเล่าไว้ในหนังสือว่าลองมันดูตำราท่านวันดี แต่เราก็อย่ายไปรับรองว่าตำราดีสิจริงๆเราก็อย,ยกลายเป็นคนโง่เราก็มานั่งไีสูน์ความดีที่องค์สมเด็ดจพระจิน์สีพันนาไว้ว่าจะมีจริงแล้วไม่จริงเป็นประการใดทีนี้ท่านก็มาเริ่มตั้งต้นกันใหม่จับกระสินสิว่าตั้งแต่ปฐวีกระสินสีกระสินดิน เตโชกสิงกสินไฟวาโยกสิงกสินน้ํำอกโทษกสินลมอาโปกสิงกสินกสินน้ําโลหิตกสินกสินสีแดงนีลกสินกสินสีเขียววิตกกสินกสินสีเหลืองโอทาตกสินกสินสีขาว อากาศกสินอากาศกะสินคืออากาศอาโลกะสินกะสินคือแสงสว่างท่านเป็นผู้จำนาญในฌานทั้งสมาบัติแปดในเมื่อกลับมาเล่นกสินอย่างนี้มันก็เป็นของเด็กเล่นท่านบอกว่าจับกระสินอะไรมันก็ได้ไปหมดไม่เห็นมีอะไรมันยาก จับปฐวีกสินปฐวีกสินก็ปรากฏเป็นปฏิภาคขณนมิตรไม่ได้ขึ้นต้นและจับลายเพราะกำลังเขาจิตสูงมากเกินไปเกินกว่าที่จะมาไล่กสินตามลำดับแล้วก็จับกสินบรรดาน้ำกสินดินกสินไฟกสินลมกสินอะไรก็ตามวันเดียวเดียวกสินสิบอย่างภายในวันเดียวจบ มันจะไม่จบยังไงก็กำลังใจของท่านทรงสมาบัตแปดเล่งเข้าชานออกชานตั้งชานหนึ่งถึงชานแปดล่อมาตั้งเดือนแล้วก็สลับกันมาสลับกันไปในระหว่างชานก็สนุกสนานดีมีความสุขมีความคล่องจนชินขั้นถอยหลังไม่จับกระสินถ้าเป็นกรรมฐานต่ำกว่ามันจะเป็นของยากที่ไหน เหมือนกับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่มีกำลังมากไปยกของที่เด็กๆยกไหวเด็กอายุติบสองิบสามยกไหวแล้วคนที่เป็นผู้ใหญ,เเกกเเใหญ่เพราะกำลังกายเต็มที่มีความสมบูรณ์แบบมากยกไม่ไหวมันก็สวยเต็มทีเป็นอนันว่บาท,ท่านไหลฟังว่าคิดว่ามันจะยากแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วมันง่ายเหลือเกิน วันเดียวนั่งเล่งกับสิน,น้สบายสบายสิบกองมันเรื่องเล็กท่านบอกว่าทําเหมือนกับเด็กปั้นลูกกระสุนสมัยนั้นมันไม่มีอย่างอื่นมันมีกระสุนเด็กเ็กปั้นลูกกระสุนยิงนกได้คล่องตัวชันใดการทรงสมาบัติไปเข้าฌานเอาฌานสลับฌานตามอัตยาสายยื่นคล่องต่างเดือนเป็นประโยชน์มาก เมื่อเข้าชานในกสินตามลำดับชานขึ้นหนึ่งสองสามสี่ในกสินตน้นแล้วก็ว่าไปทั้งสิบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ไปแล้วก็เข้าชานสี่สามสองหนึ่งสี่สามสองหนึ่งมาทุกระสินแล้วเข้าชานสลับชานหนึ่งสามสองหนึ่งอะไรก็ตามหนึ่งสี่สามสองว่ากันไปสลับกันไปสลับกันมาจนคล่อง ท่าน,นบอกว่ามันง่ายจริงๆเล่นอย่างนี้ให้มันช่ำเพื่อความมั่นใจตั้งเวลาไว้ว่าจะใช้เวลาสักหนึ่งเดือนเล่นให้มันสนุกแล้วก็ท่านก็ไม่ทิ้งสมาบัติไปของท่านเล่นกาสินไปบ้างเล่นสมาบัติปไปบ้างคลุกเคล้ากันไปตามลำดับ จนมีความคล่องตัวดีถึงวันที่สิบห้าเมื่อวันที่สิบห้าผ่านไปเวลานั้นท่านบอกว่าใครเขาหาว่าฉันเป็นใบไปหมดใครเข้ามาพูดกับฉันฉันก็ไม่อยากจะคุยมันเกรงใจชาวบ้านมันก็คุยบ้างเล็กๆ,ๆน้อยๆเออๆคาคาไป มีเชาวบ้านก็เห็นฉันคุยน้อยเขาเลยก็เลยไม่อยากคุยด้วยเขาก็กลับไปเขากลับไปฉันกันั่งเล่งของฉันสบายคนเดียวกลางคืนกลางวันฉันไม่รู้กินข้าวอิ่มก่อนกิงข่าวล้างกินข้าวฉันไม่สับเวลาทํางานฉันก็ทําขึ้นอ่าขึ้นร้างคาลงก้นแม่น้ําก็ทําทุกอย่างงานการใดๆที่มีในวัดฉันทําหมด ขณะที่ฉันทํางานท่ะกิริยาที่ทํางานมันยืนทรงตัวก็ดีแล้วนั่งอยู่ก็ดีฉันก็เล่นกับสิ้นของฉันไปด้วยฉันก็เล่นสมาบัติแปดของฉันไปด้วยหนึ่งสองสามถึงแปดเล่นกับสิ้นไปเล่นสมาบัดแปดไปสนุกท่านบอกว่าสนุกบางทีแดดร้อนๆมันก็ไม่รู้สิกร้อนอากาศหนาวมันก็ไม่อยากจะหนาวเพราะอะไรเพราะนวาสัญญานาสัญญายตนะมันปลายก จับจิตจนชินนี่ความจริงท่านบอกมันมีอารมณ์เป็นสุขบอกไม่ถูกท่านเขียนไว้ภายในประวัติท่านดีใจโ้วยท่านไม่เคยคิดเลยว่าในชาตินี้ที่ท่านจะมีเป็นคนมีวัสนาบารมีได้อย่างนั้น หวกลับไปทนก็มีความเข้าใจว่าหลวงพ่อปานมีความแนะนำมาเสมอเห็นหน้าเมื่อไรทุกวันหลวงพ่อปานจะบอกว่านิพานา,าสัถิกริยายะเอตังกาสา,าวังกัิเตวาว่าคุณจงจำไว้ว่าการบวชเข้ามาคือเรารับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสื่อนิพพานหลวงพ่อปานท่านบอกอย่างนั้นเสมอ เมื่อถึงวันที่สิบห้าผ่านไปรุ่งขึ้นวันที่สิบหกหลวงพ่อปานเรียกเข้าเฝ้าเอ้ยขอโทษไม่ใช่ก็เฝ้าเรียกเข้าหาเป็นส่วนตัวในเวลากลางคืนประมาณท้งสองทุ่มเศษหลังจากที่่่นคุยกับพระหลูไวัดของท่านเพื่อเป็นการปลุกใจให้สร้างความดีแล้ว ท่านก็นบอกว่าขอพบเป็นส่วนตัวเมื่อเข้าไปในกุฏิท่านก็นถามว่าคุณคุณเล่นกะสินสลับไปสลับมาจนคล่องตัวแล้วใช่ไหมท่านก็นบอกว่าใช่ท่านถามว่าหลวงพ่อทราบไปยังไงหลวงพ่อปานท่านก็นบอกว่าพระบอกฉันฉันไม่ใช่กำลังใจของฉันให้เป็นประโยชน์ ราะว่าถ้าฉันใช้ความรู้สึกนึกคิดตามความรู้ที่มีอยู่แล้วก็เกรงว่าอุปาทานจะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านยังรู้ได้ก็เพราะอาศัยพระท่านคอยบอกฉันตามบันทึกคุณท่านก็ถามว่าพระท่านว่าย,ยัางไงต่อไปหลวงพ่อปายก็บอกว่าพระท่านบอกว่าใช้กระสินเป็นเป็นฤทธิ์ได้แล้ว ถ้าเล่นอยู่ตามนั้นเป็นปกติแต่ความจริงขณะที่เส้นเล่นอยู่ที่ริุญาณมันพยายามจะเกิดท่านก็ตัดทิ้งไปท่านไม่เอาท่านบอกว่ากําลังใจเท่าไม่คล่องยังต้องใช้เวลาเพีงถึงหนึ่งนาทีใช้ไม่ได้เป็นอันว่าฌานทุกอย่างท่านจะเข้าได้สดับได้ในขณะจิตที่ท่านต้องการเท่านั้นนึกพับเมื่อไรถึงเมื่อนั้นท่คล่องขนาดนี้ นั่ก็เลยถามหลวงพ่อปานว่าเวลาจะใช้ทิ์ทำยังไงหลวงพ่อปานก็บอกว่าเอาอย่างนี้ที่คุณสมมติว่าคุณจะให้หินมันอ่อนคุณก็ตั้งใจอจิตก็ตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิคิดว่าหินนี้จงอ่อนโดยยังเข้าอาปโปกอาปโปกสินเอกสินนะ้ํา ให้ถึงชานสี่แล้วคลายจากชานสี่มาตั้งจิตอีกทีว่าก็หินนี้จงอ่อนแล้วก็มือจับหินหินมันจะอ่อนจะให้มันอ่อนขนาดไหนก็ได้ถ้าอยากจะเหาะก็คิดว่าเราจะต้องไปโนนลอยไปที่นั่นเรียกว่าลอยไปเมื่อตั้งใจว่าอย่างนี้แล้วก็เข้าวายโยกสิน พอถึงชานสี่แล้วถอยหลังไม่ทีตั้งจิตในอุปจารสมาธิว่าเราจะลอยไปที่ตรงนั้นเข้าชานสี่ทีมันจะไป <c oughs> เล่นอย่างนี้เล่นมาให้คล่องอยากจะทำอะไรก็ได้อยากจะให้ฝนตกก็ตั้งจิตไป็ในอุปจารสมาธิ่็ต้องการให้ฝนตกแล้วก็เข้าอาปโปกสินถึงชานสี่ฝนมันก็จะตก ถ้าอยากจะให้มีไฟแสงไฟไฟกก็เข้าเตโชกสินอยากจะให้มีลมมาก็เข้าวาโยกสินจะลมแรงลมอ่อนคนได้เห็นสีของสีดำจะทำให้มันเป็นเส้นแดงก็เข้าโลหิตกสินถ้าเห็นของจะต้องการให้เป็นสีเหลืองและสีทองก็เข้าปีตะกสินใจทังของสีขาวมันดำมืดเนะื้ออากาศสว่างให้มันดำมืดก็เข้านีละกสิน เรองการให้มีมของที่มีสีสีสอื่นให้เป็นสีขาวก็ให้เข้า,ขาโอทาตะสินแต่ความมืดมันแปรกก็เข้าอาโลโออ,อาโลกสินถ้าหากว่าที่ไหนอากาศมันน้อยแล้วก็เข้าอากาศกสินท่านบอกว่าทําตามนั่นแหละคนแล้วมันจะได้นี่เวลาเลยนาทีครึ่ง เป็นอันว่าในเมื่อลวงพ่อปานท่านสั่งมาอย่างนั้นแนะนํามาท่านกลับมาที่หลวงท่านท่านก็ทําทุกอย่างเป็นอันว่ากิจทั้งหมดทําได้ไม่ยากเลยเทาไมาอย่างนั้นว่าตามแบบตั้งตั้ง,งอุปจารสมาธิเข้าถึงฌานสี่ถอยจากฌานสี่มาตั้งอุปจารสมาธิในเมื่อเอาเข้าจริง,รงๆนั้นพอนึกปั๊บมันเป็นเลยเพราะความคล่องของการส่งฌาน น่าสัยที่ท่านได้ภิญญาสมาบัติอย่างนี้ก็เลยใช้พิญญาสมาบัติเป็นการช่วยในการปฏิบัติในด้านวิปัสนาญาณเพระนั้นในการเล่นลิกของท่านอาตมาภาพจะของดมาอธิบายเพราะว่าอธิบายในวิธีการเล่นลิกของท่านในกสามสิบปีมันก็ไม่จบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่ได้ใหม่ๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันสนทุกอย่างที่สุดคําสองสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่โลกานิรกขึ้นมายัางกระทั่งถึงพรมชั้นที่สิบหกว่ากันแบบสบายๆมีความคล่องทุกวันท่องเที่ยวไปตามแบบฉบ,บับของพระมหาโมคคลานะเอาประวัติพระมคคลานะมาบ้าง เอาประวัติพมาลายมาบ้างแล้วก็ไปตามนั้นแล้วก็ไปได้ทุกจุดทุกทางทุกที่ที่ตามประวัติมีอยู่ว่ายังไงไปทุกจุดเปิดอันว่าหมดความสงสัยในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอรบันดาท่านพทธบริษัทไปลาหมดแล้วสําหรับวันนี้เรื่องกสินนี้ก็จะไม่ซ้ําต่อไป ต่อไปจะพูดถึงด้านวิปรสนายานที่ท่านเขียนไว้เพราะว่าไม่ต้องการให้ประวัตินี้ยาวเกินไปจะได้เป็นแบบปฏิบัติของท่านนี่ต่อแต่นี้ไปขอมันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามทรงกําลังใจให้ทรงสมาธิใช้ปัญญาพิจารณาในขันห้าให้รู้เท่าทางสัมถาธภาวาการจนกว่าจะถึงเวลาสงควรของท่านสวัสดี